สวัสดีครับ ก็วันนี้อยากจะมาแชร์กัน อยากจะมาคุยเล่นกันครับ กับเรื่องซีรีส์ The Last of Us นะครับ ของ HBO โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับ 3 EP ที่ผ่านมา เอาจริงๆ อยากจะเจาะเป็นตัว EP 3 ที่เพิ่งดูเสร็จแล้วกัน แล้วรู้สึกว่าแบบแม่งต้องมาพูดอะไรหน่อย ผมตาม The Last of Us อะมาจากเกมใช่ไหมมันทำมาจากเกม แล้วผมมาดูของพี่เอกตั้งแต่ภาค 1 ภาค 2 เลยคือ ตั้งแต่ตอนที่ดูที่เป็นเกมแล้วเราก็รู้สึกแล้วว่าเนื้อเรื่องมันน่าเอามาทำเป็นหนังมากเลย หรือจะเป็นซีรีส์อะไรก็ตาม แล้วสุดท้ายมันก็ได้ทำจริงๆ แล้วเราก็ติดตามมัน พอดูไป EP 1 ดีดี EP 2 โอ้ก็ยังดีอยู่ พอ EP 3 โอ้ my god ก็ยอมรับว่าก็เสียน้ำตาไปแบบเบาๆ แบบไม่ซึมๆออกมาเลยนะ เพราะว่าผมว่าความดีงามของซีรีส์ The Last of Us ก็คือว่านอกจากที่เขาจะเคารพต้นฉบับในความเป็นเกมไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกโจเอลกับเอลลี่ตัวนักแสดงนำนะครับ แล้วก็คนอื่นๆด้วยที่เป็นองค์ประกอบ แล้วก็เนื้อเรื่องที่ในการดำเนินเรื่องของเขาเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกับตัวซีรีส์แล้วเนี่ยสิ่งที่น่าประทับใจอีกเรื่องนึงเลยก็คือการที่เขาแบบบางอย่างที่เขาบิดที่มันไม่เหมือนกับตัวเกมครับเขาก็ทำได้ดี คือแม้ว่าจะมีความเคารพอยู่ แต่เราก็อยากจะมีทางที่เป็นซีรีส์เนาะมันยิ่งพัฒนาแล้วมันก็ดีขึ้น ซึ่งผมว่ามันเป็นส่วนที่ดีแล้วก็เป็นส่วนที่แข็งแรงมากๆของซีรีส์ The Last of Us พอผมดูเสร็จอะบางคนอะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพอเป็น EP 3 ตอนเนี้ย มันไม่ได้เล่าเรื่องของโจเอลกับเอลลี่เยอะเลยมันไปพูดถึงเรื่องของแฟรงค์และบิลใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆอ่ะในตัวเกมอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะตัวละครเนี้ยมันก็ออกมาไม่ได้เยอะมากหรอก จริงๆมันมีผลแค่ช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ลง detail ของ2คนเนี้ยแบบลึกซึ้งเหมือนในซีรีส์เลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมเองผมรู้สึกว่า EP เนี้ยที่เสริมเข้ามามันดี คือเรารู้สึกว่ามันเป็นการเพิ่มอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ถูกเล่าในเกม แล้วเรารู้สึกว่ามันมาได้ถูกจังหวะก่อนที่จะถูกเปลี่ยนผ่าน คือในความสัมพันธ์ของโจเอลและเอลลี่ครับ คือถ้าคนที่รู้ดูเกมหรือเล่นเกมเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่า ผมว่าซีซั่น1มันจะจบประมาณไหนอะไรเงี้ย คาดหวังกับความสัมพันธ์ของโจเอลและเอลลี่มากๆ ที่แบบอยากจะให้2คนเนี้ยมันค่อยๆมีความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้น คือจากตอนแรกถ้าเราเห็น 1 2 จะรู้สึกว่ามันอาจจะยังแบบกระท่อนกระแท่นเป็นแบบไม่เข้ากันเลย แต่พอ EP เนี้ยพอมันไม่ได้เล่ากับเรื่องของโจเอลกับ เอลลี่โดยตรง แต่มันเป็นเล่าเรื่องของแฟรงก์กับบิลที่แบบโอเคเขาเจอกันเขารักกัน แล้วก็ค่อยมาตบตอนช่วงท้ายที่โจเอลและเอลลี่มาเจอพวกเขาถ้าผม spoil ว่าคนที่มาเจอตอนที่พวกเขาตายไปแล้วอะไรเงี้ยแต่มันเป็นการส่งครับสำหรับผมนะผมคิดว่าเรื่องเนี้ยใน EP 3เนี่ยมันอาจจะมีอยู่ประมาณ2ประเด็นที่รู้สึกได้ก็คือว่า1แล้วอ่ะเขาอยากจะสร้าง EP เนี้ยขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการแบบแตกแขนงเบื้องลึกลงไปของคำว่า The Last of Us ขึ้นไปอีกแบบว่าเพิ่มขึ้นมาอีก story หนึ่งคือ story เนี้ยแม่งจริงๆมันเหมือนหนังสั้นที่จบภายในตัวมันได้เลยคือเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวละครหลักขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันแค่เป็นตัวเสริมก็อาจจะแบบแค่เพิ่มมวลความดราม่าเข้ามาให้มันแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละสุดท้ายแล้วเราก็ต้องจบชีวิตลงหรืออะไรเงี้ยครับแต่อีกส่วนผสมหนึ่งที่ผมคิดว่าที่เขาเพิ่มมาเนี่ยเพื่อเป็นการเพิ่ม ความรู้สึกให้กับตัวโจเอลและเอลลี่ให้รู้สึกแบบว่าเหมือนเป็นการ เสริมให้สองคนนี้ได้มองถึงความสัมพันธ์ของระหว่างเขาสองคนว่าอ่ะแล้วมึงกับกูจะยังไงกันต่อดีแบบหมายว่ามันควรจะเปลี่ยนมุมมองกันได้แล้วอะไรเงี้ยมุมมองจากที่แบบที่กระท่อนกระแท่นมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วเรื่องราวของแฟรงก์กับบิลมันก็จะบิวอัพอารมณ์ของสองคนนี้ให้มันยิ่งแบบกระชับกันมากขึ้นซึ่งผมว่ามันดีมากเพราะว่าทำให้เหมือนกับคนที่แบบเป็นคนดูที่แบบตามเกมรู้เรื่องเกมมาแล้วอะมันก็คาดเดาไม่ได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาอาจจะแทรกเรื่องไหนเพิ่มแล้วก็ขยายปมอะไรขึ้นมาอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันดีแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีของการทำเกมที่จะเอามาดัดแปลงเป็นซีรีส์หรือเป็นหนังนะเพราะว่า มันทั้งเคารพแล้วมันก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นคือมันไม่มีอันไหนที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ใช่หนังไม่เคารพต้นฉบับเลยหรือทำให้เรื่องราวมันเพี้ยนไปเพราะทุกอย่างอ่ะผมว่ามันส่งเสริมกันมากๆเลยแล้วยิ่งตอนนี้มาถึง EP 3 เรายิ่งรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของโจเอลและเอลลี่อ่ะมันก็กำลังจะแบบค่อยๆเพิ่มอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วเรื่องแฟรงก์กับบิล มันก็ค่อยๆ ทำให้สองคนเนี้ยเข้าใจอะไรมากขึ้นพูดไม่ถูกเลยคือชอบมากแล้วเราเสียน้ำตากับ EP นี้ไปแบบงงๆแบบดูๆแล้วก็มันเป็นความรักที่แบบดีจังเลยอ่ะทำไมมันสวยงามถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในโลกที่มันแตกสลายไปแล้วแต่สุดท้ายสิ่งที่มันยังอยู่ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรเลยแค่หาเพื่อนคุยอยากจะแชร์ความรู้สึกของเราที่มีต่อ The Last of Us เรารู้สึกว่า มันดีถ้าคนแบบสมมติค่ายใหญ่ๆแม่งจะทำเกมจะทำซีรีส์จากเกมแม่งควรดู Last of Us เป็นตัวอย่างเว้ยนี่คือแบบ the best <laughs> นี่คือ the best ของการเคารพอะไรบางอย่างขนาดว่าเราไม่ได้เล่นน่ะเราแค่ดูพี่เอ๋แม่งเล่นน่ะเรายังอินกับตัวเนื้อเรื่องขนาดนั้นนะเรารู้สึกว่าคนที่เป็นแฟนเกมที่เล่นเองกับมือแม่งจะต้องรู้สึกแบบเชี่ยแม่งโคตรดีอะไรอย่างเงี้ยมากๆเลยใช่ครับถ้า EP ไหนแม่งน่าสนใจก็อาจจะมาคลิปคุยกันประมาณนั้น